สวัสดีครับ ผมนายกรกวียินดีเวชนักเรียนระดับชั้นศึกษาปีที่หกทับแปดเลขที่ สิบหก ชื่อเล่นชื่อพีครับ มีหน้าที่เป็นพิธีกรแนะนำวิธีการเล่นบาสเกตบอลครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจรายุทธอุดมลาภ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดเลขที่ สิบเจ็ด ชื่อเล่นชื่อแพนครับ ก็ผมทำหน้าที่ในการตัดต่อและการอัดเสียงต่างๆครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกูทำเสื้อแบบ
ผมชื่อนายทีงามวงศ์ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดครับ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อเล่นชื่อเอ็นครับ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นนักแสดงครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐศักดิ์สุพลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดเลขที่สามสิบครับชื่อเล่นชื่อผีน้อยครับทำหน้าที่ในการควบคุมการผลิต
ช่วงแรกนะครับจะเป็นการเลี้ยงบาสนะครับ ซึ่งในการเลี้ยงบาสเนี่ยเทคนิคการเล่นบาสเกตบอลถือว่าเป็นหลักสำคัญเลย เพราะว่าในการที่จะส่งลูกให้ผู้เล่นอื่นเนี่ยอาจจะต้องมีการเลี้ยงเข้าไป หรือบางทีอาจจะเลี้ยงการทำแต้มนะครับ ซึ่งการเลี้ยงบาสเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าบางทีเราเลี้ยงบาสอยู่อาจจะมีผู้เล่นเข้ามาปิดเรา ทำให้การเลี้ยงบาสเนี่ยดูเหมือนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม นี่คือการเลี้ยงบอลครับผม การเลี้ยงบอลที่แบบธรรมดาในการที่นักบาสทุกคนจะต้องฝึกนะครับ เป็นการเลี้ยงบอลที่แบบว่า ต้องฝึกกันทุกทุกคน เพราะว่าจะเป็นการที่ให้มือกับบอลเนี่ยประสานเข้าด้วยกัน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียวครับ ซึ่งในการเลี้ยงบอลนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าบางทีอาจจะมีศัตรูเข้ามาปิดบ้างทำให้นักบาสต้องฝึกการควบคุมบอล control บอลให้ดีเพื่อให้บอลอยู่กับตัวครับผม ต่อไปครับจะเป็นการเลี้ยงบาสแบบวิธีการล็อกหลบผู้เล่นนะครับ ซึ่งเป็นการทักษะเลี้ยงบาสขั้นสูง ซึ่งเวลาในการเล่นจริงๆแล้วจะมีผู้เล่นเข้ามาแย่งลูกจากเรานะครับ อันนี้คือการทักษะล็อกหลบในการเลี้ยงเพื่อในการวิ่งเข้าไปทำแต้มหรือส่งให้เพื่อนครับผม ครับอันนี้เป็นวิธีการส่งบอลนะครับ จะเป็นการส่งระดับอกนะครับ เป็นการส่งระดับอก ซึ่งเป็นพื้นฐานเหมือนกันในการที่จะให้ผู้เล่นส่งบาสให้กับผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งการส่งบอลระดับอกนี้เป็นแบบพื้นฐานที่เอาไว้ส่งพุ่งขนานพื้นนะครับ เพราะว่าทักษะบาสเนี่ยจะเล่นกันเร็วมาก บางทีอาจส่งกันอยู่เนี่ยอาจถูกตัดได้ จะเป็นการส่งที่รวดเร็วและทันใจครับ แล้วก็วิธีส่งอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการต่อไปครับคือวิธีการส่งเด้งพื้นครับ ซึ่งการส่งเด้งพื้นนี่จะเป็นทักษะในการหลอกผู้เล่นได้เหมือนกัน หรือเป็นการ เจอผู้เล่นตัวที่สูงกว่า แล้วเราจะส่งให้เพื่อนที่อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยอาจจะเป็นการส่งชิงพื้น เพื่อให้ผู้เล่นของเราเนี่ยรับได้และขึ้นไปทำแต้มได้เหมือนกันครับผม
รับเชิญมาไม่ทำอะไรไม่พวกกูไม่รับเชิญมันหาเยอะกว่าอีกเนี่ย
อ่ะนี่คือเป็นการชูตครับ เป็นการชูตของผู้หญิงเราครับ เพราะผู้หญิงอ่ะจะชูตมีแรงมากกว่าผู้ชาย แต่การเอาลูกบาสไว้ที่ระดับอกนะครับ แล้วดันลูกบาสออกจากอกไปพร้อมมือทั้งสองข้างครับ ต่อไปครับจะเป็นการทักษะชู้ตบาสแบบผู้ชายครับโดยการชู้ตมือเดียวครับ เริ่มแรกนะครับ จะเป็นการเอามือไว้เหนือศีรษะนะครับ ในการเล็งเป้า และพร้อมเขาจะปล่อยลูกบาสชู้ตออกไปในมือเดียว ต่อไปครับจะเป็นการทักษะการ lay up บอลนะครับ เป็นการวิ่งเข้าไปทำแต้ม อันนี้เป็นการ lay up แบบพื้นฐานนะครับครับ ต่อไปจะเป็นการ lay up ขั้นสูงนะครับ เป็นเป็นการมีเล่นท่าบ้างเพื่อล็อกหลบคู่ต่อสู้ในการขึ้นไปทำแต้มครับ ต่อไปครับจะเป็นการชู้ตทักษะ ป้ายห่วงนะครับ จะเป็นการชู้ตที่หวังแต้มได้มากที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นการชู้ตของเซนเตอร์ครับ เมื่อเพื่อนส่งบาสให้ให้กับวงในพวกเซนเตอร์จะขึ้นไปชู้ตใต้แป้นเป็นแบบนี้ครับผม ทักษะการ rebound ครับ rebound จะเป็นการที่เพื่อนของเราจะไปกระโดดรับลูกที่เพื่อนเราชู้ตไม่ลงครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ เพื่อนเราชู้ตไม่ลงครับ เพื่อนเราจะโดดไป rebound เพื่อรับลูกและขึ้นทำแต้มต่ออีกครั้งหนึ่ง เอาละครับเทคนิคการเล่นบาสเกตบอลเบื้องต้นได้จบลงแล้ว ต่อไปจะเป็นการแข่งแข่งขันสตรีทบาสซึ่งเป็นทีมแข่งขันด้วยกัน สาม คนนะครับ กับทีมบ้านเนนยุวไลและก็ทีมแขกรับเชิญนะครับ ซึ่งฝีมือจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอทุกท่านเข้าสู่รายการ Sport Gang ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านเนนยุวไลเซนต์หลุยส์แมรี่ครับ ซึ่งสถานที่นี้สวยงามมากครับ และมีสนามบาสของตัวเอง ซึ่งวันนี้ ทีมเนนของเรานะครับ จะมีแขกรับเชิญมาปะทะฝีมือด้วยนะครับ เริ่มจากแขกรับเชิญคนแรกนะครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ แขกรับเชิญคนแรกนะครับ นายพงธรปีเปจาก นักเรียนชั้นห้องสี่ทับเก้านะครับ สายศิลป์ภาษาครับผม และแขกรับเชิญคนต่อไปครับ คนนี้ฝีมือยอดเยี่ยมไม่มีที่ติครับ ซึ่งเป็นตัวเด่นประจำของโรงเรียนเราเลย ตามผมมาเลยครับ ขอทราบชื่อด้วยครับ
สองสาม
ชื่อแบงค์ครับ ชื่อแบงค์นะครับ เขาอยู่ในนักเรียนห้องสี่ทับเก้านะครับ
ใครจะเปิดเขาไปดู
ฝีมือยอดเยี่ยมไม่มีที่ติเลยนะครับ และนี่ครับดูโฉมหน้าของทีมของเราครับ
เย้ แพ้แน่
แต่ละคน แต่ละคนนี่วองกันเต็มที่ครับวองกันเต็มที่ครับ
สองต่อสี่คนจะสู้ยังไงครับเนี่ย
ครับผมโฉมหน้าของทีมบ้านเนนยุไรเซนหลุยแมรี่ครับสามขุนศึกแห่งยุไรเซนหลุยแมรี่คนแรกครับพี่เอ็นครับและคนที่สองตรงกลางครับเบอร์สิบเอ็ดคือพี่แพนครับ และสุดท้ายครับ พี่ผีน้อยครับเบอร์สิบครับผม นี่ครับคือทีมแขกรับเชิญของเรานะครับ คือน้องแบงค์ครับและน้องบอสนะครับ แต่ขาดไปคนหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ
ไอ้อ้วนครับ
ผมเองครับ ผมพูดมาตั้งนานแล้วครับ ผมอยากจะเล่นบาสสักทีผมได้เล่นแล้วครับตอนนี้ครับ
แล้
熱く燃やせ奇跡を起こせ。ままじゃいないと誓い合った遥かな銀河。ペガサスファンタジー、夢だけは誰も奪えない心の翼だから。
เขาได้
少年はみんな明日の勇者。
เขาได้นะ
どこまでも輝く空にお前だけの星座を目指せ。その日まで負けられないさ。命かけて挑んだバトル。ペガサスファンタジー、誰もが夢見る自由という翼広げ駆け抜け。